ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี คืนฝันดีหน้าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ โอ้ไปตั้งหลายคนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่แม่เสียดายจัง เสียดายจัง นั้นก็ดู คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซีน่ารักน่าตี เมียมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหนุบหมับหนุบตับเขาจับเขาที ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็ดวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกะซีกะซีน่ารักน่าตี เมียมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บหนุบหนับหนุบหนับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ขอบคุณค่ะ อัดวิดีโอไว้แล้วนะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณที่ทนฟังด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณปุ๊กกี้มากนะครับ เป็นตัวแทนสสหมิวนะครับ เพราะว่าตอนนี้วันนี้เรายังเมื่อกี้คุณปุ๊กกี้ยังไม่ได้ให้ตังค์เลย ไม่เพื่อความปลอดภัยและแน่ชัด รบกวนคุณปุ๊กกี้เอา